หรือว่าจะขับยากอารมณ์คล้ายๆขับแมคโครเล็กเหมือนกันเลย
ครับ
แต่ว่า น่าจะได้ โอ้ ไม่ต้องเดินเร็วก็ได้ ถ้าเกี่ยวนี่นะ มันต้องเดินช้ากับเดินกลาง
อ่าเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูครับ
เพราะถ้าเดินเร็วน่าจะ เครื่องน่าจะนวดไม่ทัน
ครับ
ห้าร้อยโลนี่มันประมาณไร่หนึ่ง ใช่ สองไร่
น่าจะได้ อยู่ที่ข้าวเราด้วย ถ้าข้าวเราดี
ถ้าข้าวดีก็ประมาณสองไร่เลย
ครับ
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ตรงนี้เป็นตำบลศรีสุขสำราญใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อะไรนี้สามารถสั่งได้เลยใช่ไหมครับถ้ามีปัญหา
ครับผมโทรหาพี่เบิร์ดได้โดยตรงเลยครับหรือแอดมินที่ร้านได้เลย
ครับแล้วเราเช็ค อะไรยังไงก็คือมีช่างมีช่างมีอะไรมาบริการไหมครับเพิ่มกรณี
เดี๋ยวผมสอนครับ อ่า
ก็
จะเป็นเฉพาะเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์
อ๋อ
เครื่องยนต์ก็คือ
ลูกก้านอะไร
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงในการในการทำงาน ในหนึ่งปีนะครับ
แต่ถ้าพวกอะไรพวกนี้เราก็ เปิดเช็คแล้วถ้ามีปัญหาคือสั่งได้เลย
ครับ
แต่ตอนนี้รถก็เต็มร้อยพร้อมใช้
ครับ ก่อนมาก็เปลี่ยนไล่เปลี่ยนสายพานกับใบใบตัดให้ใหม่
ครับเปลี่ยนแบตด้วย
ใช่ ครับอยู่ที่ตำบลศรีสุขสำราญนะครับอำเภออุบลรัตน์นะครับจังหวัดขอนแก่นครับผม วันนี้เรามาส่งเจ้ายันมา ซี เอ สามศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่า ซี เอ สามศูนย์ศูนย์ เอส นะครับ ตัวนี้นะครับสามแถวเกี่ยวนะครับเป็นรุ่นอุ้มนะครับมีท่อปล่อยข้าวนะครับ ร้านนักบินอวกาศบายช่างเบิร์ดครับผม ส่งพร้อมสอนนะครับอันนี้สอนลูกค้าเรื่องการเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังระบบเกียร์นะครับ มีสามเกียร์ต่อไปจะสอนเรื่องระบบเกี่ยวนะครับ แดดค่อนข้างจะดีนะครับ เหงื่อซกเลย <laughs> นี่ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อเช้าหรือว่าไงครับเนี่ย ผมมองดูมาอีกแล้วเนี่ย นี่นี่นี่กำลังก่อตัวอยู่บนนี้เลยนะครับไม้ก้อนกันนะครับเราอยู่ที่ อำเภออุบลรัตน์นะครับจังหวัดขอนแก่นครับผม เดี๋ยวเรามาชมนะครับ เทสเรื่องการเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดี๋ยวทีนี้คุณลูกค้าดูนะครับผมจะ เทสระบบเรื่องเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวขอวางคู่นะครับ อุ้ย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 เสื้อลน รถไถก็ยันมานะครับ รถเกี่ยวก็ยันมานะครับ
เนี่ยครับตัวนี้เนี่ยอะไรมานะครับ
เบรกมือครับ
อ๋อ ปรับแกนคือ
กรณีจอด
จอด
ครับผมรถจอด
เวลาจอดแล้วก็เอาหน้า
ครับผม
หน้าใบตัดลงสุดแล้วก็ดันเบรกมือไว้
ครับ ถ้ามียางก็
เอายางรอง
อ่าใช่
ที่ที่รองมา
ใช่ครับผมตอนนี้จะเป็นเบรก
อ๋อ
ถ้าเราไม่ปลดขึ้นอ่ะ
มันจะ
เบรกมือรถจะไม่ไปไหนเหมือนกันอ่า
ไม่ไปเลยอ๋อครับ อันนี้เป็นตัว ปรับฉุกเฉินเหรอพี่หรืออะไร
ตอนนี้เป็นตัวล็อกงาล็อกระดับความสูงต่ำ
อ๋อพอเราปรับได้ขึ้นปุ๊บ
ใช่
อ๋อคือตัวนี้จะไม่ทำงาน
จะไม่ลงแล้วจะขึ้นลงไม่ได้ใช่ไหม
ครับจะได้แค่เดียวอ๋อ
ครับผม มันเป็นตัวล็อก
สมมติ เป็นตัวล็อก
ครับผม
กรณีเราปรับระยะได้
ครับแต่ในนาแถวภาคอีสานนะจะแนะนำเลยจะไม่ให้ล็อก
ใช่ครับ เพราะว่ามันน่า
นามันไม่ไม่เรียบอ่า
น้ำมันไม่ค่อยเรียบ มันไม่ได้เรียบเหมือนน้ำภาคกลาง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันก็มันต้องปรับหน้าตลอด
ครับ อ่าทีนี้พี่ขึ้นเดี๋ยวจะสอนเรื่อง เดินเกี่ยวแล้ว มันก็แค่เดินธรรมดามันเพียงแค่เปิด ตู้นวดกับตัวเกี่ยวเห็นไหม อ่าขึ้นไปนั่งครับ
นั่งข้างบนเลยเหรอ
นั่งตรงนี้เลยพี่เดี๋ยวให้พี่ลองเลย นี่ก็เราจะแปลภาษาไทยให้ลูกค้าเรียบร้อยทีนี้คลัตช์ไม่ต้องเหยียบนะครับ ก็ขึ้นตู้นวดกันครับตัวใกล้ตัวเรา จะมีแปะไว้ให้ตู้นวดข้าวอ่าขึ้นนวดข้าว เห็นไหมโซ่ตัวนู้นจะวิ่ง
ครับโซ่
อ่า